เป็นดอกวายู แล้วก็เป็น มหาเทพแล้วเป็นของมหาฟ้า บันโอ
หมายถึงว่าคิวที่สาม
โอเคโอเค คิวที่สามทำ
อ่ะมาคุยกัน
คิวสามไป
หนุ่มลงน้ำไหนนี่ ปัจจัยมีอยู่
คิวสาม
สี่กำปั้น
เทวดาเกิดพ้นแล้ว
บอมันมีไอ้ ลาดยโสต่ออยู่
มันแมนดูจะบอกว่ามันก็ขึ้นฐานได้แอบเขาพร้อมแล้ว
หมายถึงว่าอันลาดมันก็พร้อมอยู่ของขาต่อ
บั้งไฟลงน้ำ
บอก
ดื่ม
ที่เรียกมาแล้วคุณ
ข้อไหน
กำลังจะเอาต่อไปใส่บั้งไฟ
เออ เป็นยัง เข้าไปซอยกัน
บั้งไฟแสนต่อหาลงน้ำดื่ม จุดที่
มาคุยกับคนได้
ลงน้ำดื่มนำมาจุดบ้านนาโพตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจ้า
เอาเกิดพ้นเข้ามาเลยเกิดพ้นเข้ามาเลยครับ
รอลุ้นนำกันจ้าว่าผลงานลงน้ำดื่มจะดีบ่
มาคุยกับ หนุ่มลงน้ำเลย
ชมบรรยากาศรอบ
มีปัจจัยอยู่สี่กำปั้น
ๆคนหลายหลาย
ฐานสองนี่จูดขึ้นไปแล้วจะเป็นบั้งไฟขนาด50เด้อของมหาโหด มา ไปสี่มาละเห็นเสียงเขียวมาแล้วอีโมเขียวมาอีกแล้ว
นะครับพอเวลาบั้งไฟเคลื่อนพ้นเข้าฐานแล้ว นะครับมันจะคำแล้วนะครับทางคณะกรรมการเพิ่นเล่งมานะครับมันจะได้ปล่อยบั้งไฟ10 ล้านบ่แม่นบ่เยอะเลย ฐานสามด้วยกันนะครับถ้าบ่พร้อมนี่ผมใส่แอปเทวดาเคลื่อนพ้นเลย นะครับ ฐานสามมาแล้วเนาะเอาขึ้นฐานเลย
กำลังมา
มันจะบ่เบิดบั้งไฟไปติดตรงคำพูดได้เลยครับผมไฟรถติดอยู่มานั่นละ2
รอลุ้นบั้งไฟ ทอหา
ชั่วโมง
ลงน้ำดื่มน้ำกันจ้า บรรยากาศรอบๆบั้งไฟ
บอก เติมรถมา เติมที่ซ้าย
ไฟแสนทอหก ทีมงานแก๊งไผ่ซิ่ง
ลูกรักแบบนี้เลยชั่วโมงนึง
สาวอีสานตัดมาเบิงฐานสามจ้าแก๊งไผ่ซิ่ง
ดันไปลูกดันไป คุยกันครับคุยกัน หลังจากเรามาอยู
บังที่แล้วก็ได้ 400 ก่ว่าจ้า
นะครับ
บังนี่สิได้ 400 กว่าบ่
ไปเป็นมหาเทพ
หลังจากฐานสองจุดแล้วจ้าแก๊งไผ่ซิ่งท่อหกกำลังจะขึ้นฐานสามจ้า
ในฐานที่สองนะครับแจ้งบอกพี่บอกน้องนะครับจากนมลงน้ำพญาดอกแล้วจะเป็นบั้งไฟกือเด้อ
ทีมงาน แก๊งไผ่ซิ่ง
นะครับในฐานที่สอง
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองจ้า ดึงบั้งไฟ
ของเขมรหน่อยร้อยเอ็ดนะครับ
ขึ้นฐานสามแก๊งไผ่ซิ่ง
วันที่ 20 ครับเดินทางไกลนะครับไปทำการตัดสินให้กับพี่น้องนะครับในวันที่ 21 22 มิถุนายนนะครับเด้อทำการจุด2มือนะครับ อยู่เทศบาลตำบลนิคมชุมพลทะเล
แต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองจ้า
ตำบลนิคมชุมพลทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ลงน้ำดื่ม
ทำการจุด2มือเริ่มรางวัลบั้งไฟขนาดนา2หนึ่งอาจจะเป็น 25,000 นะครับที่หนึ่งนะครับแต่ก็มีบั้งไฟล้านกับบั้งไฟแสนอีกมือละ6บั้งนะครับจากทีมงานตุ๋ยกำแพงบั้งไฟล้านนะครับบั้งไฟนาหายก็จะมีเหลืองหางขาวช่างเผือกสายพินนะครับ ทำการจุดมือละ6บั้งและบั้งไฟใหญ่ส่วนบั้งไฟหน่อยจุดทั้ง2มือนะครับแยกประเภทนา2นา3นะครับ แล้วก็
ทีมงานซอยกันดึงบั้งไฟ
กลับมาพักผ่อนร่างกายครับเตรียมของงานในมือสุดท้ายประจำปีนี้นะครับ ในวันที่9 กรกฎาคมนะท่านเด้อ9 กรกฎาคมนะครับอยู่ที่บ้านพ้นเมืองนะครับตำบลพ้นเมืองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้บั้งไฟได้แจ้งเข้ามาความประสงค์ที่จะเขาทำการจุดนะครับ
ฐานหนึ่งเก้าขึ้นฐานคือกันจ้า
50เลยแล้วนะครับ เบิดปะบู50เลยป่ะครับถ้าบั้งไฟแสนนะครับ50ก็บังแล้วนะครับ
ทีมงานซอยกันดึงบั้งไฟ
จะขอเขาอีกกือนึงนะครับ โอ้เบิดบ่ สิไปจุดส่งได้สิเบิด50ก็บัง
ฐานหนึ่งเก้าขึ้นฐานคือกันจ้าแต่ว่าฐานจุดจะเป็นฐานสองจ้า ทีมงานลงน้ำดื่ม
อันนี้คือคิวงานที่เหลือเด้อของทีมงานน้องไส้หลากับเมนหน่อยร้อยเอ็ดนะครับ อันลงน้ำเป็นไงกำกับมีหรือ
ฐานสองลงน้ำลื่นสอสุวรรณคำ
ขยับบอกครับขยับบอกกับไฟเขายังหลังสามมัดหางไว้ก่อน
บั้งไฟแสนฐานสอง
ลองหางไว้ก่อนนะครับ
ลงน้ำดื่ม
ลองหางไว้ก่อนเลย
ลงน้ำดื่มจ้าฐานสองจะเป็นฐาน
ขออนุญาตท่าน ธงแดงลงธงสีเขียวโบกสะบัด ขอทีมงานลุงรุ่งน้ำสอสุวรรณคำทีมงานนายกเทศมนตรีพรสวรรค์ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป
โอ้หางรถ
เกี่ยวลูกนิดเดียว เอามาดูกันไป จังหวะแรกผ่านนะครับ อ้าว
โอ้
ออกจากใจสั่นๆเด้อ มีกำกับกับเกือบกันที่ว่าบอบันไดนะครับ
เป็นตัวเลขเลยว่ะ
บอกไฟออกจากใจสั่นๆจักหน่อย
นี่
เบิ่งกันไปครับเบิ่งกันไปเบิ่งกันไปครับ ด้านไหนนะครับ ทำการล้างเหล้า ก็ยอดชุดหัวสุดงามครับ
เครื่องบินกันหลาย
ออกไปเปิดแก้ม เห็นยังได้ไว้สั่นพี่น้องเด้อแพ้ชนะนะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเห็นยังได้ไว้จังสั้นนะครับ
ชมบรรยากาศรอบๆ
แต่ถือว่าประคับประคองหางได้ครับประคับประคองตัวเจ้าของได้อยู่หัวเป็นตัวโยกครับใส่ตัวปลายหางเป็นฟาดครับตัวเดินตาม
ชมบรรยากาศ